Well done. Shame I did not take a picture before you did it.
Yeah, I should have taken the picture. Well, I have got a picture of it, but it was really, really rusty, wasn't it?
Yeah. Yes. อันนี้คือเกือกม้าที่ฮิวเจอตอนไปเดิน เขาไปเดินคนเดียวแหละแล้วเขาเจอ ตอนที่เจอตอนนั้นน่ะ สนิมขึ้นเต็มเลย เก่งมากฮิว And where you gonna hang it?
I don't know. I just wanted to make it clean.
<laughs> เออ
It's cool.
อ๋อ นี่คือสภาพ ที่มันเป็นสนิม Wow, you soak in what? You soak in baking soda?
No, it's the stuff I bought.
อ่า ซื้อน้ำยามาแช่
It's very good. It's biological. It's not nasty stuff. 2 days though. Soak it for 2 days.
แช่ไว้2 วัน แล้วมันก็กัดสนิมออก เอ็ดดี้ เอ็ดดี้อยากแช่ไหมสัก2 วัน เอ็ดดี้ กัดไขมันเอ็ดดี้ออก อาหารเช้าวันนี้หน้าตาดูน่าเกลียดมาก <laughs> แล้วโอจะ overdose โหระพาหรือเปล่า เพราะซอสนี้เป็นซอสใบโหระพา แล้วก็เติมใบโหระพาอีก เส้นพาสต้านี้มันเป็นประมาณเหมือนเส้นสด เส้นไข่ ไม่ใช่เส้นแห้งที่แบบว่าต้องต้มประมาณ 20 นาที อันนี้เป็นเส้นแบบแช่ในตู้เย็นแบบกึ่งสด ต้มในน้ำเดือดแค่ 3 นาที แล้วก็อายุเสียไวมาก เสียเดือนกุมภาก็เสียแล้ว ไม่ได้เก็บได้เป็นปี ดังนั้นข้อดีของมันก็คือมันไม่ใส่สารกันเสีย เสร็จแล้วก็ตามด้วยขนมปังปิ้งนะคะ ซีกนี้ของฮิว อันนี้เป็นจานที่เพื่อนบ้านข้างบ้านที่โอเคยเช่าอยู่ เขาให้ เขารู้ว่าโอ้โหชอบสะสมจาน เขาเลยให้มา2ใบนี้ เนี่ยเดี๋ยวก็เลยว่าจะห้อยตรงนี้ ตรงที่มันว่างแก็บตรงนี้พอดีเลย ตรงนี้ ใบหนึ่งข้างบนตรงนี้ ก็อีกใบหนึ่งข้างล่างตรงนี้ <laughs> เต็มพอดีเลย เต็มกำแพงพอดี เป็นจานลายขอบฉลุที่โอคิดไว้ว่าอยากจะได้มาห้อย พอดีเลยเขาให้เลยไม่ต้องซื้อ ระหว่างรอขนมปังปิ้งเสร็จมาเล่นกับแมว แมวชอบเล่นเกมนี้ เกมเอาผมให้แมวล่า ไอ้ที่ต้องปล่อยให้มามิมีรูดิ มามิได้เอาผมใส่ได้ นักล่าผม สวัสดีค่ะ
Am I happy
<laughs> Are you making a toast for me?
or am I sad?
You are silly.
I'm happy.
Silly man you are. Oh, thank you for making one for me.
I'm making two for you, actually.
อันนี้อาหารเช้าของโอนะคะ เป็นแซลมอนที่เหลือจากเมื่อวานนี้ What's the plan today, babe?
Don't have one.
Don't have one. ไม่มี plan.
Like most days.
You want some Manuka?
Yeah. Get the butter melting first, because that's its job.
ไอ้นี่ต้องมาสั่นหางสั่นหางใส่หน้ามามีตลอดเลยนะ หืม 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 เอ็ดดี้ ไป
Yeah, really.
เดินผ่านหน้าสิบสิบรอบก็สั่นหางสิบสิบรอบนะ หืม ทำไมอะลูก หืมนั่น นั่น เอ็ดดี้มานี่ Good boy. ไม่ต้องสั่นหางแล้ว ดีมากไป อายตูดไหมน่ะหืม Your bum in the camera. Your bum in the camera เอ็ดดี้ อายไหมเนี่ย ดินเนอร์วันนี้นะคะ ไส้อั่ว กับข้าวแล้วก็สลัดให้ฮิว
I expect it to be absolutely gorgeously arroy.
Scrumptious.
Scrumptious, yes. Thai word.
อร่อยมากสโนกินแบบ
Scrumptious, scrumptious mark.
ไม่กินผัก
First time I've eaten this particular one. I'm sure I've had it before, haven't I?
Yes. Might be pet for you. Overreact.
It's fine. It's not spicy at all.
Good. อร่อยไหม
Mmm, อร่อยมาก
มันคือไส้อั่วเนื้อ รสชาติสมุนไพรมาแบบเต็มๆ ตามด้วยชีสแล้วก็องุ่นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปในชีสด้วยอร่อยอร่อย
This is what we're doing fasting.
Enjoy your cheesecake and matcha green tea.
Whose idea? Thank you.
นี่หน้าตาชีสเค้กที่โอทำพลาดนิดนึง เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำใหม่ให้มันดูดีกว่านี้ วันนี้ดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เรามาลองชิมรสชาติ โอใช้น้ำตาลมะพร้าว มันหอมมากเลย หอมกลิ่นน้ำตาลไหม้อ่ะ อร่อยอ่ะ มันอร่อยเพราะน้ำตาลมะพร้าวที่โอใช้อ่ะ อร่อยแบบว่าเหมือนคาราเมลไหม้อ่ะ กลิ่นแบบนั้นเลย แต่หน้าตาเค้กไม่สวยนะ แต่อร่อย ในสูตรมันใส่แค่ double cream แล้วก็ครีมชีส แต่โอ นอกสูตรนิดนึงโอใส่คอตเทจชีสเข้าไปด้วย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบแฟบๆนิดนึง แต่ว่าอร่อยไปอีกแบบนึงนะ บรรยากาศเช้านี้ <laughs> มีเด็กหิว มีเด็กหิวสองตัว มารอแม่ให้อาหาร เดือนนี้โอลองสั่งเนื้อไก่มาให้แมวกิน ปกติแมวโอสองตัวจะชอบกินเนื้อไก่งวงผสมกับเนื้อของกระต่าย ทีนี้โอเห็นราคาของเนื้อไก่ผสมกับกระต่ายมันถูกมาก โอก็เลยลองซื้อมาลองสัก 3-4 กิโลมั้งถ้าโอจำไม่ผิด ปรากฏว่าเนี่ยวันนี้โอลองเอาเนื้อไก่ผสมกับเนื้อไก่งวง แล้วมันก็มีเนื้อกระต่ายในนั้นเนาะ ลองเอาให้แมวกิน เพราะว่าโอก็หวังว่าจะช่วยลดค่าบิลค่าอาหารได้เนาะ เพราะว่ามันถูกกว่าเยอะ ก็เลยผสมแล้วก็ลองเอาวางให้แมวกิน วางลงปุ๊บเท่านั้นแหละ เอ็ดดี้มันมาดมแล้วมันก็เดินหนีเลย มันเดินหนีเลย <laughs> ในที่สุดโอก็เลยต้องยอมแพ้แมว โดยการที่ทิ้งอาหาร ทิ้งเลยทันทีดูสิ เสียดายมากเลย แต่ก็ต้องยอมแพ้แมว
What you making, baby?
Cauliflower soup. Have it sourdough. Could be lunch, brunch.
Very civilized.
อาหารเช้าวันนี้เป็นซุป Right, the moment of truth.
โอเค
All right, baby.
Sure.
Yeah.
It's not too thick.
No, that's how it should be.
Yeah.
Yeah.
โอ้กลัวว่ามันจะ thick เกินไป จิ้มกับขนมปังซาวโดยิ่งอร่อย ช่วงนี้เป็นช่วงที่โอพยายามเคลียร์เนื้อสัตว์ที่โอแช่ไว้ในตู้แช่แข็งในโรงรถ วันนี้โอก็เลยทำสะโพกแกะอบ กินกับมันเทศบดนะคะ ก็ขอบคุณ YouTube ที่มี YouTube พ่อโอก็สามารถดูสูตรในการทำได้ แล้วก็ดูวิดีโอไปด้วยทำตามไปด้วย ถ้านอนเอ็ดดี้นอนแบบเงยเงยคาง <laughs> ไม่เมื่อยคอลูกเอ็ดดี้คิดค้นท่านอนใหม่มาเรื่อยๆนะเอ็ดดี้นะหาวแล้วหนึ่งทีแล้ว หลังจาก 4 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็ได้เวลาเสิร์ฟแล้วนะคะโอก็จะรองพื้นด้วยมันบด มันฝรั่งบดนะคะ ซึ่งวันนี้โอทำค่อนข้างเหลวไปนิดนึง โอ้มือหนักใส่นมไปเยอะ เยอะไปหน่อย มันก็เลยเหลว แล้วโอก็เอาเนื้อแกะอบมาโปะค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำเกรวี่ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ วันนี้เราดินเนอร์ในห้องคอมพิวเตอร์โจไม่มีที่นั่งเพราะเอ็ดดี้เอาไปนอนละ Enjoy
What a good day this has been.
your roast leg of lamb.
Wonderful food served.
<laughs> Enjoy, darling.
Thank you so much.
โอชอบกินอาหารไปด้วยแล้วก็ดูอะไรใน YouTube ไปด้วย
Got a bone, that's all.
อร่อยไหม
Oh, thank you.
มาดูขนมชั้นที่โอทำ <laughs> เนื่องด้วยน้ำตาลที่โอใช้มันเป็นน้ำตาลมะพร้าว มันก็เลยทำให้กลายเป็นสีน้ำตาล แล้วรู้สึกว่าโอจะสมาธิไม่ดี ผสมแป้งยังไม่เก่งอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวจะมาลองชิมดู หน้าตาไม่สวยแต่รสชาติอาจจะกินได้หรือเปล่า You know it's like it called layer cake.
Well, it looks like a layer cake.
ไม่อร่อยเลย ขม
Okay,
ขมใบเตย
firing approach as we cut through the layers. All right. Yeah, fine, baby. Chop. Chop, chop.
ไป take it upstairs.
Sorry, it's not success.
It's fine. You going to eat that?
<laughs> Yeah, you want to have another half?
Yeah. Have my share. Served with grace.
ขนมชั้น
Yay.
ดูสมาธิหลุด <laughs> ชั้นซ้ำกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.